เราจะเก็บน้ำตัวอย่างก่อนกรองนะครับ อ่าเสร็จแล้วหยดน้ำยาเทลงไปแล้วก็เทียบสีนะครับ หยดลงไปสองหยดนะครับเป็นน้ำยาเช็คความกระด้างหรือว่าหินปูนในน้ำนะครับมาตรฐานไม่ให้เกินหนึ่งร้อยมิลลิกรัมต่อลิตรนะครับตรงนี้เป็นน้ำที่ไม่ผ่านเครื่องกรองนะครับ เป็นน้ำจากประปาโดยตรงนะครับ เอาออกเป็นสีชมพูนะครับก็คือเกินยี่สิบห้ามิลลิกรัมต่อลิตรนะครับ อ่าตัวนี้นะครับมี ค่าบอกเทียบสีนะครับ อ่าซึ่งเกินนะครับเดี๋ยวเรามาวัด น้ำยาเทสหินปูนก่อน หลังระบบกรองที่กรองผ่านระบบถังกรองคาร์บอนเรซินมานะครับแล้วก็แมงกานีสนะครับ อ่า เราจะลอง test น้ำที่ผ่านระบบถังกรองมานะครับสามขั้นตอนตัวนี้นะครับ ก็จะมีก๊อก test นะครับ พอพอพอ อ่ะโอเค ก็ใช้น้ำยาเช็คหินปูนหยดลงไปสองหยด เทสอีกรอบหนึ่งนะ อ่า อ่า อันนี้ก็จะเป็นค่าที่ต่ำกว่า ยี่สิบห้า มิลลิกรัมต่อลิตรนะครับ เช็คได้อยู่ที่ประมาณ ห้า นะครับมิลลิกรัมต่อลิตรแล้วเช็ครอบที่สามนะครับ หยดลงไป อันนี้น้ำที่ผ่านเครื่องกรองก่อนลงแทงน้ำนะครับ เป็นสีน้ำเงินแล้วนะครับ นี่ก็จะต่ำกว่ามาตรฐานนะครับมาตรฐานไม่ให้น้ำมีความกระด้างเกินหนึ่งร้อยมิลลิกรัมนะครับ วัดได้อยู่ที่ประมาณเลข สองถึงห้า นะครับคือแทบจะน้อยมากนะครับ เปลี่ยนเป็นสีฟ้านะครับ ใครที่สนใจติดต่อเข้ามาที่หจก.ไทยวอเตอร์สโตร์นะครับชุดนี้เราโปรโมชั่นนะครับ เหลือ หนึ่งหมื่นสองพัน เก้าร้อย บาทนะครับไม่รวมค่าติดตั้ง อันนี้แท้งน้ำลูกค้ามีเตรียมไว้ให้นะครับ โทรเข้ามานะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม ศูนย์ เจ็ด หก ห้า สอง นะครับ ท่านใดที่อยู่ในเขตกรุงเทพและปริมณฑลนะครับเราติดตั้งอยู่ที่ประมาณ สองพันห้าร้อย บาทนะครับแต่ถ้าเป็นลูกค้าต่างจังหวัดนะครับสามารถส่งนะครับสินค้าไปติดตั้งเองได้นะครับเรามีคู่มือให้นะครับ ชุดกรองตัวนี้นะครับห้าไมครอนเรามีแถมให้สองตัวนะครับเป็นตัวสำรองนะครับเป็นไส้กรองตัวสุดท้ายนะครับก่อนดักพวกสารแขวนลอยนะครับ ราคานี้นะครับก็คือ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย บาทสำหรับลูกค้าที่ ต่างจังหวัดนะครับส่งไปติดตั้งเองก็ราคานี้ไม่รวมค่าขนส่งนะครับค่าขนส่งก็ประมาณไม่เกิน หกร้อย บาทนะครับหกร้อย บาทนะครับสินค้าเรารับประกันปีหนึ่งนะครับยกเว้นสารกรองไส้กรองนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามในช่อง TikTok YouTube ด้วยนะครับใครที่สนใจนะครับ สั่งเข้ามานะครับก็จะทำให้นะครับสุขภัณฑ์น้ำในบ้านน้ำประปาใช้ไม่มีคราบหินปูนไม่มีกลิ่นเหม็นไม่มีสนิมเหล็กนะครับทำให้น้ำใสสะอาดแล้วลองเทป ลองเทปน้ำสุดท้ายความใสนะครับความใสนะครับ เปิดเลย โอเค น้ำก็จะใสประมาณนี้นะครับ โอเค ครับผม เดี๋ยวผมจบการรีวิวไว้เพียงเท่านี้นะครับใครที่สนใจโทรเข้ามานะครับ หรือเมมเบอร์ไลน์เบอร์นี้นะครับหจก.ไทยวอเตอร์สโตร์นะครับขอบคุณทุกคนนะครับที่ช่วยอุดหนุนนะครับ สวัสดีครับ